เติมของแล้วนะครับกับ BISON SEAL นะครับ BISON SEAL ตัวนี้น่าเล่นมากนะครับเป็นรอกสปินนิ่งตัวหนึ่งที่น่าจับตามองเลยที่ร้านน้าไทยนั้นมีตั้งแต่เบอร์ สองพัน นะครับ สามพัน สี่พัน แล้วก็นี่เลย ห้าพัน นะครับ เอส ดับเบิลยู ด้วยนะ เอส ดับเบิลยู ตัวนี้ก็คือ Salt Water นะครับเล่นน้ำเค็มได้ body ใหญ่ๆเลยเบอร์ ห้าพัน เดี๋ยวมาดูตั้งแต่เบอร์เล็กๆก่อนนะครับเบอร์พันตัวนี้ไม่มีนะครับเขาจะเริ่มต้นที่ สองพัน เลย สองพัน ก็จะเหมาะสำหรับงานพวกสปิวก็ได้เหยื่อปลอมก็ได้นะครับ body เป็นสีเงินสวยงามมาก spool โลหะ มีซีลกันน้ำด้วยนะครับถึงสี่จุดเลยก็จะมีตามจุดพวกฝารอกนะครับ แกะให้ดูก่อน จะมีตั้งแต่ตรงฝานะครับตัวนี้เป็นซีลกันน้ำเข้านะครับด้านใน มีเป็นตัวนี้ กันห้องเครื่องเข้าห้องเครื่องนะครับแล้วก็ตรงแขน จึ๊บ เรียกได้ว่าครบครันนะครับอันนี้สามจุดแล้วก็ตรงฝาข้างอีกหนึ่งจุดนะครับ รวมกันเป็นสี่จุดเลยทีเดียวกันน้ำทุกมุมเลยนะครับแล้วก็ระบบกิ๊กเสียงเขาจะให้เป็นระบบถ้วยตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับเสียงดังกังวานน่าใช้ และเดี๋ยวดูฟังเสียงนะ นี่ เสียงลั่นมากแข็งแรงเลยแล้วก็ตัวโรเตอร์นะครับจับมานี่งานดีนะครับแข็งปึกเลยเนี่ยกดไม่ลงเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีกิ๊กเสียงนะครับเวลาเปิดปิดฝารอกด้วยนะ สวยงามมากแล้วก็ตัว knob นะครับถ้าเป็นเบอร์ตั้งแต่ สามพัน ขึ้นไปเขาจะให้เป็นทรงกลมแบบนี้ แขนนะครับตัวนี้จะเป็นแขนเกลียวทรง X shape ด้วยมีโลโก้ Bison เท่ๆเลยแต่ถ้าเป็นเบอร์ สองพัน เขาจะให้ knob เป็น knob ทรงตีเหยื่อปลอมมา ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ บาทกับ BISON SEAL นะครับภายในกล่องก็จะมีพวกคู่มือนะครับแล้วก็ให้ลงทะเบียนรับประกัน ประกันของ Bison นะครับประกันให้สามเดือนซื้อไปแล้วอย่าลืมลงทะเบียนนะครับตัวนี้ รับประกันโดย A-Care Tackle ด้วยนะ อะไรเสียอะไรอะไรเงี้ยเบิกได้กับทาง A-Care ทุกชิ้น body ก็สวยนะครับนี่แล้วก็เบอร์ ห้าพัน เนี่ยเป็นเบอร์ใหม่ที่ไทยชอบมาก เหมาะสำหรับไปตกพวกงานสัตว์ใหญ่นะครับหน้าดินก็ได้หน้าดินทะเลก็ได้หรือจะไปพวกงานปลาบึกก็ได้นะ แข็งปึกเลยเด เล่นบึงสำราญสบายๆนะครับอ่ะใครอยากได้นะครับรอก Bison นะตัวนี้ BISON SEAL เติมของแล้วรีบจัดได้เลยในตะกร้า TikTok นะครับฝากด้วยกับ BISON SEAL จากทาง เอ แค ครับขอบคุณครับ